สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้ Random ที่มีหัวข้อชื่อว่า เขาชอบอะไรในตัวของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าไพ่นะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะเดี๋ยวบีจะเช็คพลังงานให้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดไพ่ชุดนี้นะ เดี๋ยวมาดูพลังงานกันก่อนเนาะอัศวินถือดาบ 5 เหรียญ มีความเป็นคนทางไกลนะ อัศวินถือไม้ The Chariot แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเนาะ เขาอาจจะเป็นคนเกิดวันพุธก็ได้นะ อาจจะเป็นคนเกิดในราศีกรกฎก็ได้นะคะ 4ถ้วย 5 ดาบ พลังงานของคนราศีมีน คนเกิดวันจันทร์นะคะ 8 ดาบ แล้วก็ 7 ถ้วย ใต้สำรับเป็น Tower นะ ถ้าเป็นธาตุนะก็มีลม ดิน ไฟ น้ำ มาครบนะคะ แต่ราศีที่เจาะจงก็มีแค่กรกฎกับมีนนะคะ 2 ราศีเนาะ แล้วก็วันก็จะเป็นวันจันทร์นะคะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนมีความไกลกันนะ ไม่ว่าจะไกลกันแบบคนละหมู่บ้าน คนละอำเภอ คนละจังหวัด หรือว่าคนละประเทศนะคะ มันได้หมดเลยแหละ แล้วก็บางคู่บางคนเนี่ยค่ะ อาจจะมีความแตกต่างจากกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม อายุ หน้าตาทางสังคม หน้าที่การงานนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ The Chariot เนาะ บีจึงมองว่าก็น่าจะแตกต่างกันทั้งหมดเลยล่ะนะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ย ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนนะ แล้วก็อาจจะมีประเด็นนะคะ ความไม่เข้าใจกัน อาจจะมีประเด็นในความแตกต่างของกันและกันนะคะ ทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์ หรือว่าบางทีนะคะ ก็อาจจะมีหนึ่งคนในนี้นะคะ ที่ชอบเอาชนะ เพราะว่ามันมีไพ่5ดาบขึ้นมานะ บีจึงมองว่า1คนในเนี้ยน่าจะค่อนข้างมีความใจร้อนน่ะนะคะ มุทะลุนะคะ พูดอะไรก็ไม่ค่อยฟังนะคะ จะอธิบายอะไรก็เหมือนกับว่าไม่ต้อง ไม่ต้อง อารมณ์มันเป็นแบบนี้นะ แล้วทีเนี้ยค่ะ ในความสัมพันธ์จากหน้าไพ่ได้ขึ้นมาตรงเนี้ย ทุกอย่างอะค่ะ ในความสัมพันธ์มันก็ดำเนินไปนะคะ เรื่อยๆแต่ดูเหมือนกับว่าช่วงแรกๆเนี่ยความสัมพันธ์มันพัฒนาเร็วนะคะ รู้สึกมันเข้ากันได้ รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเหมือนจะลงตัวนะคะ แต่ว่าพอไปๆมาๆน่ะ มันก็มีเหตุการณ์บางอย่างเนาะ มาทำให้รู้สึกเหมือนกับความชัดเจนน่ะ มันทำไมไม่ปรากฏสักทีนะคะ มันมีอะไรมันเป็นตัวกั้นตัวแปรในความสัมพันธ์ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่มันเด่นและชัดเจนนั่นคือความต่าง ความต่างของคุณและเขาน่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์น่ะไม่สามารถที่จะมั่นคงได้นะคะ แล้ว ถ้าเป็นคนทางไกลกันจริงๆอ่ะ ก็น่าจะมีในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบ สิ่งที่3นะคะ ตัวเลือกทางเลือกที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นงานเงินนะคะ ครอบครัวนะคะ หรือว่า คนที่เข้ามาชอบ คนที่เข้ามาแล้วแบบมีการได้พูดได้คุย มีการสานความสัมพันธ์กันเป็นอีกบุคคลหนึ่งไงค่ะ ที่ เข้ามาเกี่ยวในความสัมพันธ์นี้ได้หมดในทุกๆกรณีเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่7ถ้วย บางทีก็อาจจะเป็น ความต้องการของตัวเองนะคะ ที่ยังแบบรู้สึกว่าการใช้ชีวิตทุกวันนี้น่ะสนุกอยู่แล้ว มีความสุขอยู่แล้ว การคบกันแบบไม่มีสถานะแบบนี้น่ะ มันก็โอเคดีอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ บางทีอ่ะสิ่งนี้น่ะอาจจะ เป็นสิ่งที่3ที่เข้ามากระทบก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย7ถ้วยใบเนี้ยบีก็ให้ในหลายๆกรณีนะคะ ซึ่ง7ถ้วยนี้ก็มีคุณน่ะอยู่ในนั้นด้วย แต่สถานะความสัมพันธ์น่ะบีบอกได้เลยว่ายังไม่ชัดเจนจริงๆแล้วเหมือนมีการรอคอยในการมาเจอกันนะคะอยากเจอกันอยากใช้เวลาด้วยกันนะคะอยากที่จะแบบเหมือนกับว่ามีความทรงจำดีๆร่วมกันแต่ดูแล้วเนี่ย น่าจะนัดแล้วแหละแต่มีการเลื่อนกันแบบกระทันหันน่ะหรือมันมีเหตุบางอย่างกระทบเข้ามาแบบกระทันหันในความสัมพันธ์นี้นะคะซึ่ง บีไม่รู้นะว่าเกิดหรือยัง ถ้าเกิดไปแล้วมันก็จะไม่มีอีกในอนาคตแต่ถ้ามันยังไม่เกิดในช่วงของเดือนกรกฎานะคะอาจจะมีเหตุการณ์กระทันหันเกิดขึ้นก็ได้ นะอาจจะมีเหตุการณ์กระทันหันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะเพราะว่า ไพ่ที่ออกมาตรงนี้มันมีกรกฎาแล้วก็มีมีนาเนาะบางทีอะค่ะบางคนนะอาจจะเกิดไปแล้วเมื่อเดือนมีนาก็ได้แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่เกิดเดือนมีนามีโอกาสที่จะเกิดถ้ามันเป็นพลังงานของคุณ แล้วมาดูกันซิว่านะคะ เขา ชอบอะไรในตัวของคุณนะ เขาชอบในความที่คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะ เขาชอบในความที่คุณเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เขาคุยกับคุณน่ะเขาสบายใจนะ แล้วเหมือนกับ การห่างกันนะคะการแยกย้ายกันเนี่ยเหมือนคุณเองก็เข้าใจนะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาชอบและหลงรักในความธรรมดาของคุณนะคะเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาได้มากๆอะนะ เนี่ย ตัวของเขาเองอะชอบในความธรรมดาของคุณจริงๆค่ะแล้วเหมือนกับว่าตัวของคุณน่ะนะคะก็เวลาอยู่ด้วยกันมันมีความรู้สึกเหมือนกับมองตาก็รู้ใจ มันมีบางอย่างอะค่ะที่เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะแตกต่างจากตอนที่อยู่ไกลกันจริงๆจะทำอะไรก็จะนึกถึงใจกันนะคะแล้วก็การเจอกันของคุณและเขาอะมันก็เหมือนกับ เป็นสถานการณ์ของความบังเอิญเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นความบังเอิญในการเจอกันนะคะ มันเป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตานำพาให้คุณและเขามาเจอกันแต่สถานการณ์ที่เจอกันอาจจะเป็นความบังเอิญ ไม่ว่าจะเจอกันในสถานที่เรียนสถานที่ทำงานนะคะหรือว่า สถานที่ที่ มีหนังสือเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะ หรืออาจจะเป็นสถานที่ ที่เป็นที่สาธารณะ แต่สิ่งหนึ่งที่บีเห็นจากหน้าไพ่ตรงนี้น่ะมันคือการที่เจอกันแล้วมีความใจตรงกันในบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์ในตอนที่เจอ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบในความที่เป็นคุณนะคะ เขาชอบในความที่คุณน่ะเป็นคนที่เอาจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ไม่จู้จี้จุกจิกนะบีมองว่าเป็นแบบนั้นนะแต่ตัวของเขาเองอ่ะชอบทำอะไรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากให้คุณเอ๊ะอยากให้คุณหึงอยากให้คุณหวงอะไรแบบนี้เนาะแต่ตัวของคุณเองก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอ่ะคุณก็เลยแบบไม่ได้คิดว่าเขาแบบจะมีอะไรหรือเปล่านะคะเพราะถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวของเขาเองนะคะบางทีอ่ะเขาก็อยากที่จะรู้ใจคุณให้มากกว่านี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็อาจที่จะทำสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะที่เหมือนกับทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า แต่ตัวของคุณน่ะไม่ถาม ตัวของคุณไม่ถามคุณยังทำตัวน่ารักเหมือนเดิมนะคะนี่แหละเขาถึงได้ชอบคุณน่ะ คุณเป็นคนที่เซ็กซี่นะคะคุณเป็นคนที่น่ารักคุณเป็นคนที่เรียกว่ามีแรงดึงดูดอะสำหรับเขามากๆเลยนะคะแล้วคุณก็ค่อนข้างฮอตมากๆนะคะในฝั่งของคุณนะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคุณและเขาต่างก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในวงสังคมของตัวเองแล้วมันเหมือนกับว่าเวลาที่เขาอะค่ะเข้ามาส่องในโซเชียลของคุณเนาะเขาก็จะเห็นคอมเมนต์ใช่ไหมคะ คอมเมนต์ที่แบบมันปรากฏขึ้นมาใช่ไหมเขาก็มีความหึงความหวงคุณนะคะจากตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะเห็นปฏิกิริยาของเขาบ้างหรือว่าบางครั้งคุณอาจจะไม่เห็นแต่เขาอะก็ต้องบอกว่าเขาก็เก็บสิ่งนั้นนะคะเอาไว้ในใจ เพราะตัวของเขาเองอะบีบอกเลยนะว่าเขาห่วงคุณนะ แต่เขาชอบในความน่ารักของคุณจริงๆค่ะ เขาคิดไปไกลแล้วนะ ต่อให้ในตอนนี้สถานการณ์ในความสัมพันธ์น่ะมันจะยังไม่ชัดเจนก็ตามอะค่ะ แต่ความชอบที่เขามีให้กับคุณน่ะ เขาชอบในความเป็นตัวเองของคุณจริงๆค่ะ ชอบในความที่คุณเป็นคนอบอุ่นนะคะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจอะคือในภาพเนี้ยนะกับภาพเนี้ยค่ะเขาเป็นสตอรี่ที่มันต่อกันมานะ อันเนี้ยจะเป็นแบบเป็นในช่วงของการแต่งงานการเริ่มต้นชีวิตคู่ใช่ไหมคะมันก็จะเหมือนในภาพตรงนี้นะเนี่ยค่ะในภาพนี้มันคือภาพที่แบบเป็นงานแต่งงานตรงนี้นะ ต้องบอกว่านะคะถ้าตามในภาพเลยเนี่ยมันเหมือนกับต่อให้เราจะ คบกันมานานแค่ไหนเราก็ตามแต่ว่าคุณยังคงเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะคะคุณยังเป็นคนที่เอาอกเอาใจคุณยังเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า มีความสุขทุกครั้งที่คิดถึงคุณแบบเนี้ยค่ะ มีกำลังใจทุกครั้งนะคะ เวลาที่เขาแบบได้มองรูปที่แบบได้ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ ได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณทำให้กับเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญในเทศกาลต่างๆที่คุณทำให้กับเขาน่ะ บีบอกได้เลยว่าเขาตกหลุมรักในความน่ารักของคุณตรงนี้ล่ะค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่น และจริงใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขาเลยนะ คุณเป็นสายเปย์ด้วยหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนกับว่าเธออยากได้อะไรล่ะ หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะเปรยๆมานะคะ ก็ยังไม่ได้บอกหรอกเนาะ ก็ยังไม่ได้บอกหรอกเนาะว่าแบบอยากได้แบบขอหน่อยอะไรแบบเนี้ย อาจจะไม่ได้มีการพูดแบบนั้น แต่อาจจะแบบว่าอันเนี้ยมันดี มันน่าสนใจ แต่คุณเองก็อาจที่จะบอกว่าจัดให้เลยนะคะ เปย์ให้เลย เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบ ช่างเอาอกเอาใจจริงๆอะ หรือถ้าหากว่าคุณไม่ใช่สายเปย์ ก็อย่างที่บีพูดไปว่าคุณเป็นคนชอบดูแล ชอบ take care เอาใจใส่นะคะ แล้วก็เหมือนกับ เวลาที่แบบห่างไกลกันอะคุณก็จะมี บางอย่างเนาะ ส่งไปให้เขานะคะ เป็นการดูแลเขาจากทางไกลนี่แหละนะคะ มันจึงทำให้ตัวของเขาเองอะค่ะ ชอบในความเป็นคุณแบบนี้ล่ะค่ะ เหมือนสถานการณ์ที่คุณและเขามาเจอกันมันเป็นสถานการณ์ที่แบบ เจอกันในวันที่ฝนตกหรือเปล่านะคะ เจอกันในวันที่มีใครที่เสียอกเสียใจมาหรือเปล่านะคะ แล้ว สิ่งที่เขาชอบอีกอย่างหนึ่งในตัวของคุณนั่นก็คือ ความที่คุณนะคะ ไม่ว่าตัวเขาเองอ่ะจะทำตัวไม่น่ารักแค่ไหนก็ตาม คือบีอยากมองว่าในเนี้ยมีหนึ่งคนจริงๆที่ทำตัวไม่น่ารัก แล้วถ้าเป็นเขานะ ความชอบของเขาเนี่ยกับสิ่งที่เขาทำตัวไม่น่ารัก นั่นคือคุณอยู่ตรงนี้ คุณไม่ได้ไปไหน คุณไม่หายไปไหนเลย เขามีอะไรทุกข์ใจ เขามีอะไรที่แบบ ต้องการอ้อมกอดของคุณน่ะ คุณก็พร้อมที่จะอยู่ตรงนี้เพื่อเขา ต้องบอกว่า ชอบและตกหลุมรักมากแบบถอนตัวไม่ขึ้นเลยนะ จากพลังงานของไพ่ที่ออกมาตรงเนี้ยค่ะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่ลืมคนเก่าหรือเปล่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังเอาอีกคนนึงไปเปรียบเทียบกับคนเก่าไหม นะคะ คือบีไม่รู้นะว่ามันเป็นพลังงานของคุณหรือว่าของเขา แต่ถ้าจากภาพเนี้ยนะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังคงมีความรู้สึกว่ายังตัดใจจากคนเก่าไม่ได้นะคะ ยังคง มีอารมณ์มีความรู้สึกที่มันดึงนะคะ แล้วก็รั้งกับคนเก่าๆอยู่ ถ้ามันเป็นพลังงานของเขา ตัวของเขาเองอะบางครั้งเขาก็ยังคงมีความรู้สึกอึดอัดแล้วก็เจ็บปวดนะ แต่เหมือนคุณน่ะเข้าใจนะคะ ถ้าเป็นเขานะ ถ้าหากว่าเป็นพลังงานของเขาที่เขายังไม่ลืมคนเก่า แล้วคุณก็คือแบบโอบกอดเขานะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเขาอะคอยอยู่ข้างๆเขาอะ เพราะบีมองว่าถ้ามันเป็นฝั่งของเขาที่ มีสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันเจ็บๆนะคะ หนักๆมาเนี่ย คุณเป็นคนที่ทำให้เขาอะยิ้มได้ คุณเป็นคนที่เข้ามาแล้วให้ความสุขกับเขาจริงๆอะนะคะ คุณเป็นคนที่ทำให้ตัวของเขาเองอะค่ะ ได้เห็น มุมมองชีวิตนะคะ ในมุมมองใหม่ๆ คุณเข้ามาแล้วทำให้ตัวของเขาเองนั้นค้นพบบางสิ่งบางอย่าง ที่ตัวของเขานั้นไม่เคยมองเห็นเลยอะ เขามองข้ามมาตลอด แต่คุณเนี่ยค่ะ เข้ามาเป็นความพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเขาชอบคุณในความเป็นธรรมชาติ ในความ ธรรมดาของคุณนะคะ ในการดูแลเอาใจใส่ ในการที่คุณเป็นคน อบอ้อมอารี ในความที่คุณเป็นคนที่แบบ เข้าใจทุกๆอย่างที่เป็นเขาจริงๆอะ ไพ่สองใบเนี้ย ความหมายเหมือนกัน นะคะ ไพ่สองใบนี้ความหมายเหมือนกัน แล้วก็ มันคือ แม้ว่าคุณสองคนจะมีความแตกต่างจากกันอะ สิ่งนี้ค่ะ ก็มาตั้งแต่ไพ่ทาโร่แล้วเนาะ ที่บีพูดไปว่ามีความแตกต่างจากกันไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม ไพ่สองใบนี้ก็บ่งบอกถึงความแตกต่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยความแตกต่างอะค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของคุณทั้งสองคนอย่างแท้จริงนะคะ แต่มันอาจจะเป็นอุปสรรคกับครอบครัว อาจจะเป็นอุปสรรคกับคนอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวของคุณ เราก็มองว่าไปกันไม่ได้หรอก ไปกันไม่รอดหรอก เดี๋ยวก็เลิกกัน เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันมากเกินไป เนี่ย คนอื่นเขาอาจจะมองเข้ามาในความสัมพันธ์แบบนี้ แต่อันที่จริงแล้วนะคุณทั้งสองคนน่ะอยู่ด้วยกันได้นะ แม้ว่าจะมีความชอบในบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็อยู่กันได้นะคะ แบบดีมากๆเลยอะ เพราะคุณเข้าใจแล้วก็ให้เวลาให้พื้นที่ของแต่ละคนนะคะ คือเขาก็ชอบในความที่คุณเป็นแบบนี้ เขาชอบในความที่คุณเข้าใจเขา คือบีใช้คำว่าเข้าใจอะเยอะมากเลยนะ เราไพ่ก็ออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เนี่ย มีแต่ไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณเข้าใจ แล้วไพ่ของความเข้าใจก็ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกอะ คุณเข้าใจในความจำเป็นที่ต้องห่างกันไป อะคุณเข้าใจใน ระยะห่างความชอบนะคะ คุณเข้าใจทุกอย่างอะคือเขาชอบตรงนี้จริง อีกสัก2ใบนะคะ เขาอยากจะบอกว่าบางครั้งเนาะ ตัวของเขาเองอะค่ะ อาจจะแบบว่าเผลอมองคนอื่นไปบ้างอะไรแบบนี้นะ แต่อันที่จริงแล้วน่ะ เขาก็แบบไม่ได้มีใจให้กับใครหรอกนะคะ เขาชอบเวลาเห็นคุณน่ะห่วงเขา นะ เขาชอบเวลาที่เห็นคุณหึงเขานะคะ เขาคิดถึงคุณนะเนี่ย คิดถึงช่วงเวลา ที่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เขาชอบดูรูปคุณอะ ใบสุดท้าย บางทีคุณทั้งสองคนอาจจะเจอกันในร้านกาแฟก็ได้นะ ร้านกาแฟ คอฟฟี่ช็อป อะไรแบบนี้ค่ะ ร้านอาหาร นะคะ แต่ว่ามันมีสถานการณ์ในห้างอะ ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยค่ะ เป็นไปได้เหมือนกันที่คุณจะเจอกันในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คุณน่ะใส่ใจเขามากเลยนะ คุณรู้ว่าเขาชอบทานอะไร ไม่ชอบทานอะไร แล้วตัวของเขาเองก็รู้ว่าคุณน่ะชอบทานอะไร ไม่ชอบทานอะไร แล้วเหมือนกับก่อนที่คุณและเขาจะมาคบกันเนี่ย นะคะ ก็อาจที่จะแอบชอบแอบมองกันมาน่ะ นานพอสมควรเลย กว่าที่จะตัดสินใจที่จะคบกันนะคะ ซึ่งตัวของเขาเองก็ตกหลุมรักคุณมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้เห็นคุณน่ะ ต้องบอกว่าเขาชอบทุกอย่างที่เป็นคุณเลยนะ พลังงานดีมากเลยอะของใครก็ไม่รู้เนาะ มาดูราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 7 คนที่เกิดวันที่ 16 คนที่เกิดวันอังคาร หรือคนที่เกิดวันที่ 22 คนที่เกิดวันที่ 15 คนที่เกิดวันที่ 3 นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะ หมายเลข 27 ค่ะ หมายเลข 32 หมายเลข 31 หมายเลข 5 น่าจะมีการขอพรกันด้วยนะเนี่ย หมายเลข 45 นะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ